สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในวันที่เราแก่ วันนี้ดิฉันจะมาคุยในหัวข้อที่เกือบทุกบ้านต้องเจอ ก็คือเรื่องความดันโลหิตสูง หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่า ความดันสูง ใครที่อายุ 60-70 ปีขึ้นไป แล้วไม่เคยได้ยินหมอพูดว่า ความดันสูงนะ หรือต้องระวังเรื่องความดัน คงไม่มีใช่ไหมคะ มีหลายคนสงสัย เดี๋ยวนี้คนแก่ทุกคนเกือบเป็นความดันสูงกันหมด มันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า จริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ วันนี้ดิฉันจะมาหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ แบบที่ไม่ซับซ้อน ไม่ต้องใช้คำศัพท์ทางการแพทย์ที่เข้าใจยาก ความดันสูงมันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิด ถ้าเราเข้าใจและดูแลอย่างถูกวิธีนะคะทำไมคนแก่ถึงเป็นความดันสูงกันเยอะ เริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ ทำไมเราอายุมากขึ้น ความดันโลหิตถึงสูงขึ้นด้วย ให้จินตนาการง่ายๆว่าหลอดเลือดของเราเหมือนท่อยางรดน้ำต้นไม้ ตอนเราอายุน้อย ทำอย่างนี้มันยืดหยุ่นดี กดลงไปแล้วกลับคืนสู่สภาพได้เร็ว แต่พอเวลาผ่านไป 50 60 หรือ 70 ปีก็ดี ท่อยางนี้มันก็จะเหมือนของเก่าที่เราใช้มานาน มันแข็งขึ้น แข็งก็ไม่ค่อยยืดหยุ่น เวลาน้ำไหลผ่าน มันก็เกิดแรงกดดันมากขึ้น หลอดเลือดของเราก็เหมือนกัน ตอนหนุ่มๆสาวๆ หลอดเลือดยืดหยุ่นดี พอหัวใจสูบฉีดออกมา หลอดเลือดก็ขยายตัวรับได้ง่าย แรงกดดันจึงไม่สูงมาก แต่พอเราอายุมากขึ้น หลอดเลือดมันแข็งตัวขึ้น เหมือนท่อที่เก่าแล้ว พอหัวใจสูบฉีดออกมา หลอดเลือดขยายตัวได้น้อยลง เลยเกิดแรงกดดันสูงขึ้น นี่คือสาเหตุหลักที่คนแก่มักเป็นความดันสูง แล้วก็มีอีกเหตุผลที่ทำให้หลอดเลือดแข็งขึ้น คือเรื่องคอเลสเตอรอลหรือไขมันที่ไปสะสมตามผนังหลอดเลือด เหมือนสนิมที่เกาะตามท่อน้ำเก่าๆ ยิ่งสะสมเยอะ ท่อยิ่งแคบ น้ำไหลยิ่งยาก แรงดันก็เลยสูงขึ้น นอกจากนี้ ไตของเราที่ทำหน้าที่กรองเลือด และควบคุมความดันโลหิต พอเราอายุมากขึ้น มันก็ทำงานได้ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน เหมือนเครื่องกรองน้ำที่ใช้มานาน ประสิทธิภาพลดลง แล้วพอไตทำงานไม่ค่อยดี มันจะปล่อยสารบางอย่างออกมา ที่ทำให้หลอดเลือด ตีบ แคบลง ความดันก็เลยสูงขึ้นอีก อีกอย่างหนึ่งคือ คนเราพอแก่แล้วมักจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น ออกกำลังกายน้อยลง เครียดมากขึ้น กินเค็มมากขึ้น ปัจจัยเหล่านี้ล้วนทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นได้ ถ้าเปรียบเทียบกับตัวเลข คนอายุ 20-30 ปี ที่เป็นความดันสูงมีแค่ 5-10% แต่พออายุ 60 ปีขึ้นไป จะกลายเป็น 60-70% เลยทีเดียว นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราเจอคนแก่เป็นความดันสูงกันเยอะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของร่างกายที่แก่ลงไป ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะปล่อยปละละเลยไปได้นะคะ ความดันสูงคืออะไร ตัวเลขบอกอะไรเรา ตอนนี้เรามาทำความเข้าใจกันว่า ความดันโลหิตคืออะไรกันแน่ แล้วตัวเลขที่หมอบอกมันหมายความว่าอะไร ง่ายๆเลยนะคะ ความดันโลหิตคือแรงที่เลือดกดผนังหลอดเลือดตอนที่หัวใจสูบฉีดออกมา ตัวเลขความดันจะมี2ตัวเลข เช่น 120/80 ตัวบนคือตอนที่หัวใจหดตัวส่งเลือดออกไป เรียกว่า ซิสโตลิก ตัวล่างคือตอนที่หัวใจคลายตัวพัก เรียกว่า ไดแอสโตลิก ถ้าให้เปรียบเทียบกับปั๊มลม ตัวบนคือแรงดันตอนที่เรากดปั๊ม ตัวล่างคือแรงดันที่เหลือตอนที่เราปล่อยมือออก คนปกติความดันจะอยู่ที่ต่ำกว่า 120/80 ถ้าสูงกว่า 140/90 ถือว่าเป็นความดันสูงแล้ว ถ้าอยู่ระหว่าง 120 ถึง 139/80 ถึง 89 เรียกว่าความดันเริ่มสูง แต่สำหรับคนอายุ 65 ปีขึ้นไป หมอจะไม่เข้มงวดเท่าคนหนุ่มสาว เพราะเข้าใจว่าหลอดเลือดแก่ลงแล้ว ความดันสูงขึ้นเป็นเรื่องปกติ โดยปกติหมอจะให้เป้าหมายความดันสำหรับผู้สูงอายุไว้ที่ต่ำกว่า 150/90 บางคนที่แข็งแรงดี อาจจะมีเป้าหมายที่ 140/90 สิ่งสำคัญคือไม่ใช่ความดันที่วัดครั้งเดียว แต่เป็นค่าเฉลี่ยจากการวัดหลายครั้งในหลายวัน เพราะความดันโลหิตมันขึ้นลงตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับกิจกรรม อารมณ์ เวลา เช่น ตอนเช้าความดันมักจะสูงกว่าตอนเย็น ตอนเครียดสูงกว่าตอนผ่อนคลาย ตอนออกกำลังกายสูงกว่าตอนนอน ดังนั้นถ้าไปหาหมอแล้วได้ยินว่าความดันสูง อย่าตกใจไป ให้ถามหมอว่าสูงมากแค่ไหน ต้องดูแลยังไง มีอะไรบ้างที่ต้องระวัง เพราะความดันสูงระดับเล็กน้อยกับความดันสูงมากๆ การดูแลไม่เหมือนกัน คนที่ความดัน 145/85 กับคนที่ความดัน 180/110 ความเสี่ยงจะไม่เท่ากัน อาการและสัญญาณที่ต้องสังเกต มาต่อกันที่อาการของความดันสูง หลายคนคิดว่าความดันสูงต้องมีอาการแน่ๆ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ความดันสูงเป็นโรคที่เรียกว่านักฆ่าเงียบ เพราะส่วนใหญ่ไม่มีอาการอะไรเลย หลายคนเป็นมานานแล้ว แต่ไม่รู้ตัว จนกระทั่งไปตรวจสุขภาพแล้วถึงจะรู้ แต่ถ้าความดันสูงมากๆ หรือสูงมานาน อาจจะมีอาการบางอย่าง เช่น ปวดหัวเป็นระยะ โดยเฉพาะตอนเช้า ตอนเครียด บางคนบอกว่าเหมือนมีแรงกดดันในหัว รู้สึกเวียนหัว มึนงง โดยเฉพาะตอนลุกขึ้นเร็วๆ หรือเปลี่ยนท่วงท่าอย่างฉับพลัน มองเห็นไม่ชัดเจน ตาพร่ามัว หรือเห็นแสงแวบวับ เพราะความดันสูงไปกระทบจอประสาทตา หูอื้อ หรือได้ยินเสียงใสๆในหู โดยเฉพาะในที่เงียบๆ ใจสั่น หรือรู้สึกว่าหัวใจเต้นผิดปกติ เร็วกว่าปกติ หรือเต้นไม่เป็นจังหวะ หายใจไม่อิ่ม โดยเฉพาะตอนเดินขึ้นบันได หรือทำกิจกรรมที่เคยทำได้ปกติ บางคนอาจจะมีอาการปวดแน่นหน้าอก เหมือนมีของหนักมาทับ แต่อาการเหล่านี้ไม่ได้มีเฉพาะความดันสูงนะคะ โรคอื่นๆก็อาจมีอาการคล้ายๆกันได้ สิ่งสำคัญคือ ถ้าคนสูงอายุแล้วมีอาการเหล่านี้บ่อยๆ ควรไปหาหมอเพื่อตรวจความดันโลหิต นอกจากอาการแล้วยังมีสัญญาณอันตรายที่ต้องรีบไปหาหมอทันที เช่น ปวดหัวแรงมาก เหมือนไม่เคยปวดมาก่อนแบบนี้ มองไม่เห็นทันที ตาพร่ามากๆ หรือตาบอดข้างหนึ่ง พูดไม่ชัด ลิ้นแข็ง หรือเข้าใจความไม่ได้ หน้าเบี้ยว ปากเบี้ยว หรือแขนขาไม่มีแรง ปวดหน้าอกแรงมาก เหมือนถูกของหนักทับ หายใจไม่ออกหรือหอบมาก อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณว่าความดันสูงไปกระทบอวัยวะสำคัญแล้ว ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที วิธีดูแลตัวเองกับความดันสูง ตอนนี้เราจะมาคุยกันว่า ถ้าเราเป็นความดันสูงแล้ว จะดูแลตัวเองยังไงให้อยู่กับมันได้อย่างไม่ต้องกังวล เริ่มจากเรื่องง่ายๆที่ทำได้ทุกวันก่อน เรื่องการกิน สิ่งแรกที่หมอจะบอกคือ ลดเกลือ ลดของเค็ม เพราะเกลือทำให้ร่างกายกักเก็บน้ำ เลือดข้นขึ้น ความดันก็เลยสูงขึ้น แต่การลดเกลือไม่ใช่แค่ไม่ใส่เกลือในอาหารนะคะ เพราะเกลือซ่อนอยู่ในอาหารเยอะแยะ เช่น ปลาเค็ม ไส้กรอก แฮม เนื้อกระป๋อง ผักดอง น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ด เกี๊ยวน้ำ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขนมเค้กต่างๆ จริงๆแล้วของเค็มที่เราชินแล้วไม่รู้ตัวมีมากมาย แทนที่จะกินของเค็ม ให้เปลี่ยนมาใช้เครื่องปรุงรสธรรมชาติ เช่น ขิง กระเทียม หอมแดง มะนาว พริกไทย ใบโหระพา ลองทำเมนูใหม่ๆ เช่น ต้มจืดผักใส่ขิง แกงส้มใส่มะเขือเทศ ผัดผักใส่กระเทียมเยอะๆ เรื่องต่อมาคือ เพิ่มผักผลไม้ เพราะมีโพแทสเซียมที่ช่วยขับเกลือออกจากร่างกาย ลดความดันโลหิต ผลไม้ที่ดีเช่น กล้วย ส้ม แตงโม มะม่วง ลำไย สับปะรด ผักที่ดีเช่น ผักขม คะน้า บรอกโคลี มะเขือเทศ แตงกวา ลองกินผักผลไม้วันละ 5 เสิร์ฟ 1 เสิร์ฟ คือผลไม้ 1 ลูก หรือผัก 1 ทัพพี อีกอย่างที่สำคัญคือ ลดน้ำตาล ลดของหวาน เพราะน้ำตาลทำให้อ้วน อ้วนแล้วความดันสูงขึ้น เปลี่ยนจากน้ำอัดลม น้ำหวาน มาดื่มน้ำเปล่า น้ำผลไม้ปั่นไม่ใส่น้ำตาล ชาเขียวเป็นต้น เรื่องการออกกำลังกาย หลายคนคิดว่าความดันสูงแล้วไม่ควรออกกำลังกาย กลัวหัวใจวาย จริงๆแล้วตรงกันข้ามนะคะ การออกกำลังกายสม่ำเสมอ ช่วยลดความดันโลหิตได้ประมาณ 5-10 มิลลิเมตรปรอท แต่ต้องเป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับวัย ไม่ต้องหักโหม สำหรับคนสูงอายุ การเดินเร็วๆ วันละ 30 นาทีก็ดีมาก หรือจะแบ่งเป็น 10 นาที 3 ครั้งก็ได้ ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน เล่นไทเก๊ก โยคะ เต้นรำ ก็เป็นตัวเลือกที่ดี สิ่งสำคัญคือทำสม่ำเสมอ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3-4 วัน ข้อควรระวังคือ ถ้าความดันสูงมากๆ เช่นมากกว่า 180/110 ควรปรึกษาหมอก่อนออกกำลังกาย เรื่องการจัดการกับความเครียด ความเครียดเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ความดันสูง โดยเฉพาะคนแก่ที่มักเครียดเรื่องต่างๆมากมาย อาจเครียดเรื่องลูกหลาน เรื่องเงิน เรื่องสุขภาพ หรือความเหงา วิธีจัดการความเครียด เช่น หาเวลาทำสิ่งที่ชอบ อ่านหนังสือ ฟังเพลง ปลูกต้นไม้ เลี้ยงสัตว์ คุยกับเพื่อนฝูง หาคนที่เข้าใจกัน ระบายความในใจ ไม่ดู ไม่ฟัง ไม่คิด เรื่องที่ทำให้เครียดมากเกินไป หัดหายใจลึกๆ เวลาเครียด สูดลึกๆ 4 วินาที กลั้น 4 วินาที หายใจออก 4 วินาที นอนหลับให้เพียงพอ อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงต่อคืน เรื่องการเลิกบุหรี่ลดเหล้า บุหรี่ทำลายหลอดเลือด ทำให้ความดันสูงขึ้น ถ้าเลิกได้จะดีมาก เหล้าดื่มมากๆ ทำให้ความดันสูง แต่ดื่มนิดหน่อยบางทีอาจไม่เป็นไร เรื่องการคุมน้ำหนัก น้ำหนักเพิ่มขึ้น 1 กิโลกรัม ความดันจะสูงขึ้นประมาณ 1 มิลลิเมตรปรอท ถ้าลดน้ำหนักได้ 5-10 กิโลกรัม ความดันจะลดลงเป็นตัวเลขที่เห็นได้ชัด เรื่องการกินยา ถ้าหมอให้กินยาความดันสูง ต้องกินตามที่หมอบอก อย่าหยุดยาเองเด็ดขาด ยาความดันสูงไม่ใช่ยาปฏิชีวนะที่กินหายแล้วหยุดได้ มันเป็นยาที่ต้องกินต่อเนื่องเพื่อควบคุมความดัน หลายคนกลัวกินยาเป็นประจำ กลัวไตเสีย กลัวติด จริงๆแล้ว ยาความดันสูงสมัยนี้ปลอดภัยมาก กินแล้วไตเสียน้อยกว่าไม่กินยา แล้วให้ความดันสูงๆไปทำลายไตนะคะ คำถามที่พบบ่อยๆ สุดท้ายดิฉันจะมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยและแก้ข้อเข้าใจผิดที่พบกันบ่อยนะคะ คำถามแรก ความดันสูงหายได้ไหม จริงๆแล้วความดันสูงส่วนใหญ่ไม่หายขาด แต่ควบคุมได้ ถ้าเราดูแลตัวเองดี กินยาสม่ำเสมอก็สามารถควบคุมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ บางคนที่ความดันสูงเพราะน้ำหนักเกิน ถ้าลดน้ำหนักได้มาก อาจทำให้ความดันกลับมาปกติ แต่ก็ต้องรักษาน้ำหนักให้ได้ คำถามต่อมา คำถามที่2 ยาความดันสูงกินแล้วจะติดไหม คำตอบคือไม่ติดนะคะ แต่หยุดไม่ได้ เพราะความดันสูงเป็นปัญหาเรื้อรัง ถ้าหยุดยาความดันจะกลับมาสูงอีก เหมือนแว่นสายตา เราไม่ได้ติดแว่น แต่ถ้าไม่ใส่ก็มองไม่ชัดนั่นเอง ต่อมาคำถามที่3 หมอให้กินยาหลายตัวจำเป็นไหม คำตอบคือจำเป็นค่ะ เพราะยาความดันสูงแต่ละตัวทำงานคนละแบบ บางตัวขยายหลอดเลือด บางตัวลดการทำงานของหัวใจ บางตัวขับน้ำ การใช้ยาหลายตัวในขนาดเล็กๆ ดีกว่าใช้ยาตัวเดียวในขนาดใหญ่ เพราะผลข้างเคียงจะน้อยกว่า คำถามต่อมาคำถามที่4 ถ้าวัดความดันที่บ้านกับที่โรงพยาบาลไม่เท่ากัน จะเชื่อที่ไหนดี คำตอบคือเชื่อที่บ้านมากกว่าค่ะ เพราะที่บ้านผ่อนคลาย ที่โรงพยาบาลมักเครียด ความดันเลยสูงกว่าปกติ แต่ต้องแน่ใจว่าเครื่องวัดความดันที่บ้านถูกต้อง วัดถูกวิธี และทำอย่างถูกวิธีในขณะที่วัด คำถามต่อมาคำถามที่ 5 คนแก่ความดัน 150 ถือว่าปกติไหม สำหรับคนอายุ 65 ปีขึ้นไป ความดัน 150/90 ยังถือว่าพอยอมรับได้ แต่ถ้าลดลงได้ก็จะดีกว่า ที่สำคัญคือต้องดูแลภาพรวมของสุขภาพด้วย ไม่ใช่แค่ตัวเลขของความดัน ต่อมาคำถามสุดท้าย กินยาความดันสูงแล้วยังออกกำลังกายได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ และควรออกกำลังกายด้วย แต่ต้องเริ่มอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป ถ้ารู้สึกเวียนหัว เหนื่อยผิดปกติ จึงหยุดพัก ต่อมาเรามาไขข้อเข้าใจผิดที่พบกันบ่อยๆนะคะ 1. ความดันสูงต้องมีอาการ คำตอบคือไม่จริง ส่วนใหญ่ไม่มีอาการ ข้อ 2 เด็กกว่าไม่เป็นความดันสูง คำตอบคือไม่จริง สมัยนี้เด็กอ้วนก็เป็นความดันสูงได้ คำถามที่ 3 กินยาแล้วต้องกินไปตลอดชีวิต คำตอบคือจริง แต่ไม่ใช่เรื่องแย่เหมือนการใส่แว่นตานะคะ คำถามที่ 4 ยาความดันสูงทำให้เพศสัมพันธ์ไม่ได้ เอาใหม่ ข้อที่ 4 ยาความดันสูงทำให้มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ คำตอบ บางทัวอาจมีผลข้างเคียง แต่เราก็สามารถปรับและเปลี่ยนยาได้ตามที่หมอบอกนะคะ คำถามที่ 5 ความดันต่ำดีกว่าความดันสูง คำตอบคือไม่เสมอไป ความดันต่ำเกินไปก็อันตรายได้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาสรุปกันสักหน่อยว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้าง ประการแรก ความดันสูงในคนสูงอายุเป็นเรื่องปกติของธรรมชาติไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เพราะหลอดเลือดไม่ยืดหยุ่นเหมือนเมื่อก่อน ประการที่ 2 ความดันสูงส่วนใหญ่ไม่มีอาการ เราอาจเป็นมานานโดยไม่รู้ตัว ดังนั้นการตรวจสุขภาพเป็นระยะจึงสำคัญมาก ประการที่ 3 เราสามารถดูแลตัวเองได้ด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิต กินอาหารให้ถูก ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ จัดการความเครียดให้ได้ ประการที่ 4 ถ้าหมอให้กินยาต้องกินตามคำแนะนำ อย่าหยุดเอง เพราะยาช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายได้ ประการสุดท้าย ความดันสูงไม่ได้หมายความว่าชีวิตจะแย่ลง ถ้าดูแลตัวเองดี เราสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้เหมือนเดิม สิ่งที่ดิฉันอยากให้ทุกคนจำไว้ก็คือ อย่าปล่อยปละละเลยสุขภาพของตัวเองนะคะ แต่ก็อย่ากังวลจนเกินไป ความดันสูงเป็นเรื่องที่ควบคุมได้ดี ถ้าเราเข้าใจและดูแลอย่างถูกวิธี ตอนนี้ดิฉันอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมกันนะคะ ดิฉันอยากฟังประสบการณ์ของทุกคนเกี่ยวกับเรื่องความดันสูงไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือคนในครอบครัว มีใครที่มีประสบการณ์ในการดูแลตัวเองกับความดันสูงบ้างไหมคะ เช่น เปลี่ยนแปลงการกินอย่างไร ออกกำลังกายแบบไหน หรือมีเทคนิคลดความเครียดดีๆไหม หรือมีใครมีคำถามสงสัยเกี่ยวกับความดันสูง ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ อาจจะมีท่านที่กำลังประสบปัญหากับการกินยา เช่น ลืมกิน หรือมีผลข้างเคียง อยากฟังวิธีแก้ไขปัญหาของแต่ละคนที่เคยผ่านมา หรืออาจจะมีลูกหลานที่กำลังดูแลคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายก็ดี ที่เป็นความดันสูง อยากแบ่งปันประสบการณ์การดูแล หรือมีปัญหาที่อยากปรึกษากัน ดิฉันเชื่อว่าประสบการณ์ของแต่ละคนจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ การแบ่งปันเรื่องราวจะช่วยให้เราเรียนรู้ซึ่งกันและกัน นอกจากนี้ถ้ามีหัวข้ออื่นๆเกี่ยวกับสุขภาพของผู้สูงอายุที่อยากให้ดิฉันพูดในตอนต่อๆไปในคลิปหน้า สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ ดิฉันจะพยายามหาข้อมูลอย่างดีที่สุดเพื่อนำมาเสนอให้กับท่านผู้ฟังทุกท่าน อย่าลืมว่าเราทุกคนกำลังเดินทางในช่วงชีวิตเดียวกัน คือการเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในวัยที่เราแก่ขึ้น สุขภาพอาจไม่แข็งแรงเหมือนตอนหนุ่มสาว แต่ถ้าเราดูแลกันดีๆ เข้าใจปัญหาและหาทางแก้ไข เราก็สามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปนี้ และติดตามช่องในวันที่เราแก่ ดิฉันหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน หรือแชร์ให้กับคนที่ท่านอยากให้ใส่ใจหรือห่วงใยซึ่งกันและกันนะคะ สุดท้ายแล้วสำคัญที่สุด อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองและคนที่เรารักกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ในช่องในวันที่เราแก่ สวัสดีค่ะ